พระคาถาชินบัญชร คำแปลพระคาถาแต่ละบท พระคาถาบทที่สิบสาม วะสะโต เม สะกิจเจนะ สะทา สัมพุทธปัญชะเร ชินะปัญชรมัชฌัมหิ วิหะรันตัง มะหีตะเล สะทา ปาเลนตุ มัง สัพเพ เต มหาปุริสาสภา คำแปล เมื่อข้าพเจ้าประกอบการงานของตน อยู่ในขอบเขตในพระบัญชรของสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ขอสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า และพระอริยสาวกทั้งหลายเหล่านั้น จงช่วยกันรักษาข้าพระองค์ ผู้อยู่ณภาคพื้นภายในใจกลางแห่งพระบัญชร ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทุกเมื่อ